มันก็มีผลสำหรับมือใหม่ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าเซตเป็นแบบ 3D รอบแรงๆ แบบว่า pitch เยอะๆ side kick เยอะๆ อะไรเงี้ยมันก็เอาไปฝึกยากนะครับ ประมาณ 8 ไม่ประมาณนี้นะครับ ผมแนะนำให้ใช้ประมาณ pitch บวก 8 แต่ว่าค่าลบเนี่ยผมแนะนำให้แบบไม่มีเลยก็ได้นะครับที่ pitch ลบเรา stick ลงปุ๊บเนี่ยฮอมันก็ลงแบบนิ่มๆนะครับ ลงแบบนุ่มๆไม่แบบไม่กระชากลงมาแบบนี้นะครับ สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกๆคนนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับนะครับสู่ช่องเอกสายหมุนนะครับ ก็อากาศหนาวอีกเช่นเคยนะครับสำหรับ ในวันนี้แล้วก็ ก่อนที่จะเข้าเนื้อหาก็นิดนึงนะครับสำหรับ เพื่อนๆนะครับที่อยู่ทางภาคใต้นะครับ ที่น้ำท่วมนะครับ อยู่ในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับ ทุกๆคนไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นประชาชนเพื่อนๆทั่วๆไปนะครับ ผมก็ยังมีเพื่อนๆที่เล่นเฮลิคอปเตอร์ แล้วก็ประสบปัญหา น้ำท่วมอยู่ทางภาคใต้นะครับ หลายจังหวัดเลยนะครับ ขอนะครับเป็นกำลังใจ ให้ผ่านพ้นตรงนี้ไปได้ด้วยดีนะครับ เมื่อเช้าก็ดูข่าวเนี่ยก็น้ำก็ลดลงไปบ้างพอสมควรแล้วนะครับ นี่ก็ เห็นดูข่าวแล้วก็จุกอกนะครับ รู้สึกแบบว่า มันไม่น่าเกิดขนาดนี้ ก็โอเคสรุปนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับ เพื่อนๆ แล้วก็พี่น้องประชาชนทุกๆ คนที่อยู่ทางอำเภอหาดใหญ่ แล้วก็จังหวัดใกล้เคียงอยู่ทางโซนภาคใต้ ทุกจังหวัดที่ประสบปัญหาภัยน้ำท่วมนะครับ ก็ขอให้ผ่านตรงนี้ไปได้นะครับ ขอให้ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะครับ โอเคสำหรับในวันนี้นะครับ ก็คอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องของเฮลิคอปเตอร์อีกเหมือนเดิม นะครับ วันนี้นะครับ เห็นเพื่อนๆนะครับเม้นมาทางด้านล่างนะครับ มาถามว่า ในส่วนของ มือใหม่ นะครับ ที่มาฝึก hop ยกฮอขึ้นมาเนี่ยที่ผมทำคลิปที่ผ่านมาเนี่ยยกมาประมาณยอดหญ้า นะครับ ยกมาประมาณยอดหญ้าแล้วก็ฝึกกันซ้ายกันขวาอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้มันจะมีเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ เมื่อวานผมก็ลืมไปเลย ก็ขอขอบคุณนะครับ ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่มาเม้น บางทีผมก็ ใช่จริง ๆ ด้วยตรงนี้ เพราะว่าบางที การปรับเซตตั้งค่าเฮลิคอปเตอร์เนี่ยมันก็มีผลสำหรับมือใหม่ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าเซตเป็นแบบ 3D รอบแรงๆ แบบว่า pitch เยอะๆ side kick เยอะๆ อะไรเงี้ยมันก็เอาไปฝึกยาก นะครับ เพราะฉะนั้น เพื่อนๆนะครับ ที่เป็นมือใหม่นะครับ จะต้องมีการปรับเซตตั้งค่าเฮลิคอปเตอร์ของเราเนี่ยให้มันอาการช้า ที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าอาการมันช้าแล้วก็2 pitch น้อยๆด้วยนะครับ ถ้าเราเล่น pitch น้อยๆรอบน้อยๆแล้วก็อาการช้าๆเนี่ยเราจะไม่กลัวแล้วก็เราจะไม่ประมาทนะครับ มันก็จะมีอยู่ ไม่กี่อย่างนะครับ ในส่วนของการตั้ง dual rate การตั้ง dual rate ก็คือในวิทยุเนี่ยมันจะมีให้อยู่แล้วหรือว่า D ทับ R นะครับ D ทับ R เนี่ย ตรงเนี้ยมันจะต้องทำด้วยนะครับ จะต้องทำด้วย แล้วก็ในส่วนของ pitch นะครับ pitch เนี่ยเราก็อาจจะ ใช้รอบ ไม่ใช่ใช้ pitch อยู่ที่ประมาณไม่เกิน 8 หรือประมาณ 8 ไม่ประมาณนี้นะครับ ผมแนะนำให้ใช้ประมาณ pitch บวก 8 แต่ว่าค่าลบเนี่ยผมแนะนำให้แบบไม่มีเลยก็ได้นะครับ ก็คือ stick ลงสุดก็คืออยู่ตรงกลาง นะครับ stick ขึ้นสุดก็คืออยู่ที่บวก 8 นะครับ ประมาณนั้น เพราะว่าตอนเวลาที่เราเอาคันเร่งลงเนี่ยมันจะไม่ดูดฮอติดพื้น นะครับ เพื่อนๆนึกภาพออกใช่ไหมครับพอเวลาที่เราเอา stick ลงปุ๊บเนี่ยเอาลงจนสุดถ้าเราตกใจแหละคือมือใหม่ต้องเอาลงสุดอยู่แล้วนะครับพอเราเอาลงสุดปุ๊บเนี่ยมันก็มี pitch ลบ พอมันมี pitch ลบเนี่ยมันก็จะดูดลมขึ้นมาถูกต้องไหมพอเวลาที่ใบพัดหมุนอย่างเงี้ย พอมี pitch ลบปุ๊บเนี่ยมันก็จะดูดลมขึ้นมาทำให้มันกดฮอเข้าไปติดดินแล้วทำให้ บางทีเรา กลัวเราไม่ค่อยกล้าเนี่ยเราก็เกิดความกลัวนะครับเกิดความตกใจนะครับเกิด ความแบบว่า ช็อกหรืออะไรอย่างนี้นะครับเพราะว่ามือใหม่หลายๆคนเนี่ย ไอ้ความตกใจมันต้องมีอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่มี pitch ลบเรา stick ลงปุ๊บเนี่ยฮอมันก็ลงแบบนิ่มๆนะครับลงแบบนุ่มๆไม่แบบไม่กระชากลงมาแบบนี้นะครับอันนี้แหละคือมือใหม่จะต้อง มี pitch บวกที่น้อย pitch ลบก็คือไม่มีเลยนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสงสัยว่าทำยังไงนะครับก็เดี๋ยวในคลิปถัดๆไปละกันเดี๋ยวผมจะมาตั้งในส่วนของ dual rate ในส่วนของ pitch ให้กับเพื่อนๆได้ดูนะครับแต่วันนี้ผมจะมาอธิบายก่อนนะครับถ้าเกิดว่ามือใหม่ บางคนเนี่ยผ่านตรงนี้ไปแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะ เอาไปบินได้เลยโดยที่เรา ไม่ต้องเกร็งไม่ต้องกลัวนะครับ อ่ะก็คือสรุปเลยนะครับสรุปเลย ก็คือมือใหม่ทุกๆคน ที่มา เล่นฮอเนี่ยจะยกฮอขึ้นเนี่ยแต่ยังยกไม่ได้ นะครับ อาจจะได้เหตุผลหลายๆอย่างหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับความกลัวไม่กล้ากลัวจะเสียเงินกลัวตกกลัวอะไรเสียหายกลัวฮอพังนู่นนี่นั่นนะครับยังกันไม่ได้ เนี่ยแหละหลากหลายปัญหาเลยนะครับก็คือ เราจะต้องมาปรับเซตอาการฮอของเราให้ช้าที่สุด นะครับ ก็จะมี 1 นะครับ ปรับ D ทับ R หรือว่า Dual Rate นะครับ ให้ช้าก็จะมีช่อง 1 คือ Aileron ช่อง 2 คือ Elevator แล้วก็ช่อง 4 คือหางนะครับ แล้วก็ไปปรับรอบ Throttle Curve ให้น้อยลงด้วยนะครับ เนี่ยครับ ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ อะไรวะ <laughs> จำไม่ได้แล้ว R1 เอาใหม่นะครับ ก็คือปรับฮอเนี่ย คือปรับรอบนะครับโอเคโอเค ปรับรอบให้ช้าลง รอบนี่คือรอบการหมุนของ main rotor นะครับ พอเราปรับรอบให้น้อยลง แต่ถ้าน้อยมากเกินไปเนี่ย มันจะทำให้ฮอมันแบบ มันสั่น หรือว่ามันย้วย มันกระดุกกระดิกกระดุกกระดิกอะไรเงี้ย แล้วเราจะมาสงสัยว่าเฮ้ยทำไมฮอมันถึงมีอาการกระดุกกระดิกอะไรเงี้ย คือรอบมันไม่พอว่างั้นเถอะ นะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆใช้ speed ที่เป็นพวกสกายวอล์กเกอร์เนี่ย ผมบอกเลยนะว่ามันค่อนข้างที่จะยาก เพราะว่าเราเร่งมานิดนึงมันจะกระชากเลย เพื่อนๆมือใหม่นะครับ ผมแนะนำเลยว่า ควรจะต้องใช้ speed ที่มันมี soft start นะครับ ตรงนี้แหละสำคัญเลย ถ้าเกิดว่าไม่มี soft start เนี่ย มันจะตกใจเร่งขึ้นมานิดนึงก็กระชากเลยนะครับ เพราะว่า speed ราคาถูกๆอ่ะมันจะไม่มี ค่อยๆหมุนค่อยๆหมุนนะครับ มันจะหมุนปืดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นควรจะหา speed ที่เป็นspeed ที่มี soft start soft start ก็คือตอนที่มันสตาร์ทเนี่ยคือมันค่อยๆ soft มันก็บอกอยู่แล้วว่า soft start นะครับ soft ก็คือค่อยๆค่อยๆ soft ขึ้นมา ส่วนสตาร์ทก็คือเร่งขึ้นนะครับ soft ก็คือค่อยๆหมุนขึ้นค่อยๆหมุนขึ้นเรื่อยๆนะครับนี่แหละ speed ต้องมี soft start แนะนำเป็น Hobby Wing Platinum ละกันนะครับมันจะมี 60 แอมป์กับ 80 แอมป์เนี่ยลำนี้ผมใช้ 80 แอมป์ เหตุผลที่ใช้ 80 แอมป์เพราะว่า 60 แอมป์ไม่มีขายแล้ว <laughs> ก็เลยต้องมาใช้ 80 แอมป์นะครับเพื่อนๆนะครับ ตรงนี้แหละเพื่อนๆต้องนี่เลยต้องจำไว้เลยนะครับ ว่าเราจะต้องปรับฮอของเราเนี่ยให้ช้าลง นะครับ ปรับรอบ นะครับ ปรับ dual rate แล้วก็ปรับ pitch นะครับ3อย่างนะครับจำได้แล้วโอเค บางทีพูดไปก็ลืมๆนะครับ ปรับรอบ ให้ช้าลง แต่ก็ไม่ช้าจนเกินไปให้มันแบบ ดูแล้วมันไม่น่ากลัวนะครับ เดี๋ยวเกิดว่าปรับตรงไหน เดี๋ยวในคลิปต่อไปเนี่ยผมจะมาทำการปรับเซตตั้งค่าให้กับเพื่อนๆได้ดู ยังไงเพื่อนๆมาดูแล้วก็กดติดตามรอไว้เลยแล้วกันนะครับ บอกเลยนะว่าคลิปนี้ นะครับ หรือว่าจะคลิปต่อๆไปเนี่ยจะมีสาระแล้วก็มีประโยชน์สำหรับมือใหม่อย่างแน่นอนสำหรับคนที่บิน 3D ได้จ๋าๆแล้วนะครับ ก็ เยี่ยมเลยครับ ก็ยกนิ้วให้นะครับ แต่ว่าตรงนี้ผมมันจะมาเป็นสะพานให้กับมือใหม่หลายๆคนที่กำลังอยากจะมาเล่นเฮลิคอปเตอร์นะครับ สร้างแรงบันดาลใจแล้วก็ให้เทคนิคต่างๆ ที่แบบว่ามือใหม่เอาไปปรับใช้ได้นะครับ อ่ะ ปรับรอบให้น้อยลง นะครับ ตั้ง dual rate ช่อง 1 ช่อง 2 แล้วก็ช่อง 4 นะครับ แล้วก็ ตั้ง pitch ให้น้อยลงด้วยนะครับ มีอยู่ 3 อย่างนะครับ เดี๋ยวปรับตรงไหนเดี๋ยวในคลิปต่อไปเดี๋ยวจะมาทำให้กับเพื่อนๆได้ดู ได้กล้องมาใหม่นะครับ เป็นตัว Osmo Pocket 3 นะครับ ตัวนี้ก็ เป็นกล้องที่มันมีโฟกัสใบหน้าด้วย แล้วก็เอาไปถ่ายทำคอนเทนต์กับช่องเอกกินเที่ยวนะครับ ผมว่ามันตอบโจทย์ผม มันเล็กกระทัดรัด แล้วก็มันเบาด้วยนะครับ พอเวลาเอาไปถ่ายเนี่ยก็จะหันกล้องหันหน้าหันหลังได้ โดยที่เราแบบว่าไม่ต้อง stop นะครับ มันจะคล้ายๆกับว่าเรา ใช้กล้องที่ผมเคยใช้แหละ แต่ทีนี้มันใหญ่เทอะทะนะครับ ก็เลยมาใช้ตัว Osmo Pocket 3 นะครับ ตัวนี้น่าจะตอบโจทย์ แล้วก็ตอนนี้ผมกำลังถ่ายอยู่นะครับ ก็อยากจะมาลองกล้องด้วยนะครับเพื่อนๆอ่ะ